นี่เป็นคำพูดจากใจ
เพราะพวกเราก็รอพี่โน่มนานแล้ว อืมขอให้มีความสุขมากๆ มีหลานเร็วๆนะคะ
ครับก็มีความสุขมากๆครับ จะได้มีคนดูแลครับ ยินดีด้วยครับ
ก็ได้แต่งสักทีนะครับ เดี๋ยวผมจะตามไปติดๆก็ยังไงขอให้มีความสุขมากๆ มีหลานเร็วๆนะครับ
เป็นวันที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้น้องทั้งสองคนเนี่ยยิ่งมีแต่ความสุข มีความรักความอบอุ่นในชีวิตครอบครัว แล้วก็มีตัวน้อยๆไวๆนะคะ
รักยืนยง มั่นคงตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็มีลูกหลาน มาเล่นกับลูกลูกกวางกับพี่น็อตนะคะ
ก็ขอให้มีทายาทไวๆนะครับ มาให้ลูกใหญ่ได้แกล้งบ้างแล้วกันนะครับ เพราะว่าพี่โน่แกล้งลูกใหญ่ไปเยอะแล้วครับ
ก็พี่โน่เป็นคนดีน่ารักอยู่แล้วนะคะ ก็ ป๊อกไม่แปลกใจที่ทำไมน้องจอยถึงรักนะคะ แล้วก็น้องจอยก็น่ารักสมกับที่พี่โน่รักจริงๆค่ะ
ก็ขอให้พี่โน่มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็คิด
งาน
ไม่ใช่คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จและขอให้สำเร็จพร้อมๆกันทุกครั้ง
ก็ขอให้คู่บ่าวสาวนะครับ จริงๆแล้วสวรรค์นะครับ มีสวรรค์แล้วครับ แต่อย่าลืมครับ
เดี๋ยวก็นรกก็จะมีจริง
นรกก็มีครับ มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้ไปโฮมเฟสมาร์ทนะครับ มีทุกอย่างให้เลือกนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนอย่างคู่ของเราอะนะ
ไม่ใช่ครับทางนี้
เอาเลยเลย
ครับผมทางนี้ครับมีความสุขมากๆนะครับ
โน่จอยเออเยี่ยมมากเลย
ต้องเริ่มศึกษาแล้วว่า เอ้ยไม่ใช่
ก็เมื่อไหร่คะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ยังยังทำงานไปก่อนละกันตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก็ให้ให้พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวพี่หน่อยอะไรให้เขาไปกันให้หมดก่อน
เดี๋ยวถ้าเอ๊ะเก็บเงินมาขอผมได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละฮะเดี๋ยวต้องรอ
ย้ายไปอยู่อินเดียก่อนนะจะได้ไปขอ
ก็พี่โน่ก็บอกเองค่ะว่าถ้าจะปรึกษาเรื่องงบเรื่องงานแต่งอะไรยังไงเนี่ยปรึกษาได้ก็เลยตั้งพี่โน่เป็นที่ปรึกษาอาวุโสไว้แล้วค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่จะบอกค่ะ